สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนนะจ้ามากินลาบปลาพี่น้องแซ่บๆนำกัน ลาบปลาเบาเต้เพิ่นซื้อมาแน่แล้วก็เซาแก้วซื้อมาพี่น้องเบาเต้ซื้อตัวสุกเซาแก้วซื้อตัวดิบ เพิ่นบ่ได้กินเลยเซาแก้วเอามาให้พี่นี่อ้นก็มาคั่วใส่กันน้ำพี่น้องเนาะ ได้ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้แกงปลาหนังใส่หน่อไม้ส้มเบาเต้ซื้อมาแต่เมื่อคืนนี่แหละของกินที่เบาเต้ซื้อมาบ่มีไผกินจักคนพี่น้องเพราะว่า
อืม
เซาแก้วเพิ่นซื้อเป๊ปซี่มาให้กินนะพี่น้อง
กินแล้วก็อิ่ม
กินเป๊ปซี่คนละสองสามจอกละอิ่มแล้วก็บ่ได้พากันกินเลย นี่ก็ปิ้งปลาทูเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอาไว้มาป้อนออโต้อีกเนาะพี่น้องเนาะ ผักกับพี่น้องอัน
แม่
มีอ้อมนำเด้อพี่น้องเด้ออ้อมหวายนี่อ้นกำลังอุ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าของกินซื้อมาเฮาเข้าตู้ไว้เนาะพี่น้องมันเย็น เอามาอุ่นอีก อืม ต้องไปนำเอาเด้อพี่น้องเอ้ยออโต้ก็ได้ แต่ไปนำเอาคนน้อยๆอันนี้ได้ อ้อมเฮาก็อุ่นแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
มาพี่น้องกินข้าวนำกันสบายดีพี่น้อง อะจิ๊จิ๊จิ๊ อะจิ๊จิ๊จิ๊ อันนี้มีจานไหน เด้อสิป้อนข้าวพี่น้องเอ้ยมามา แมงวันก็อยากหลายเด้อลูกเด้อเป่าแมงวันผัดแมงวันไหลแมงวันเด้อลูกเด้อ ออโต้กินข้าวกับป้าคือเก่าพี่น้อง สบายดีเห็นได้ลูกบายดีทุเห็นได้ทุอ่ะ เด้อ ทุ ทุ อ้าว หมากับเพิ่แป๊บเดียวบ่ได้ปลาทูมีอยู่ประมาณสี่ตัวเนี่ย
ก็เอาไปสองโต
อันกับอีกเครื่องหนึ่งพี่น้องกับเครื่องโต เอาไปสองโตกับเครื่องโต ยังสองโตหลายแมงวันลูกเด้อ อืม อ้ำ บักหลาจับกินเองลูกเด้อ เนี่ยเห็ดเป็นคำเป็นคำเนี่ยลูกเด้อ เอ้าคือใคร คือใครนี่นี่แหละตื่นมาแหละกินนมเนี่ยนะนี่ ตื่นมาแหละกินนมเด้ กินข้าวนี่ลูกนี่กิน เออตักสะบวงบ่ ลาบปลา อืมตัก หัวเศร้านั่น เขาเหลี่ยม อืม เขาเหลี่ยมบางแห้งเหลี่ยมเสา ให้บัตรไปเลย ให้บัตรไปเลย ดื้อพี่น้อง มื้อนี้มันบ่แดดพี่น้องสิพาลูกไปหาแหย่ไข่มดก่อน เงินอ้นแกงปลาใส่ปลาคอคิดอยากเลยพี่น้องเอ้ย ไปหาแหย่ไข่มด ปลาแล้วซื้อเอาปลา ไข่มดแล้วหาเอา อ้อม อ้อมแซ่บนะ
อืมก็มาพี่น้อง
บ่เต้ไปเวียกแล้ว ตื่นแต่สี่โมง อ้นวะ ก็ตื่นมาแต่เลิกแต่เช้าแท้ ก็คือบ่นอน หกโมงถึงตื่นตื่นแล้วไปเวียกอ้นบอก ค่อยลืมแล้วบ่เคยหรอก ตื่น ตื่นมา จักตื่นมาเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องคะ อืม อืม โหดเรือของมัน
ไม่มีแรงลมมีนะแม่
อืม
มีแรงก็เทียนหรอกแม่ ลมมีมัน
อืมมันอยู่ห้อนมาได้มื้อนี้ พักผ่อนแอร์แล้วคันมื้อใดมันบ่ฮ้อนพี่น้อง
ไม่ละพักผ่อนนะแม่
อืมพักผ่อน
เปิดชั่วโมงนี้ก็เออเออ
มื้อแลงนี่ก็ พ่อเจ้าสิมาอยู่มื้อแลง มาอีกแมลง
มื้ออื่นสมะ
บอกให้มา
มื้ออื่นเขาโรงเรียนนะวะ
มาที่นอกออโต้ ออโต้ก็เห็นพ่อแล่นใส่ ของบอลกับมืออื่นไปโรงเรียน
เดี๋ยวเขา เขาโรงเรียนสักเดือนละ สองบ่
ฮะ
สักเดือนแล้วเขาโรงเรียนแล้ว
โอ้เจ้าเข้าตั้งแต่เดือนน่ะนะผมเดือนเก้า
แล้ว
อืม
แล้วเดือนน่ะ โอ้โห เรื่องนี้
แปดเดือนเจ็ดแปดเดือนเหรอเด้ อืม อืม กินทีละคำแม่สอนอะไรแม่บอก กินทีละคำกินแล้วหมดในปากหาสะก้อนแม่ว่า มันเด็กคายเห็นบ่
บ่กินเนี่ย
มันอิ่มเลยนะมันกินนม
ตามอื่นน่ะ
อืมอืมโซ่
โอ้โหแม่กินคือว่าอึกอึกอึก
เขาคนค่ายแล้ว ลงมาอ้ำอ้ำมา อ้ำ แม่เดี๋ยวนี้กำลังเอิ้นแม่เด้อพี่น้องเอ้ย กำลังเอิ้นแม่เดี๋ยวนี้ค่ะ อืมมัน หมกเพชร
อ่างลาเจว่าปาง
บ้าง ปลาทู
อยากปะตอง
ส่วนสแก้วไปนำคาราอัน ระหว่าง
เนื้อไก่หมดหมดเลย
อืม ไปหรอ
เขาก็ไปแล้ว
ไป เราจะไปปะล่ะ
ไป โตก็นู่นใจแข็ง
อืม
ดอดอดำมันน่ะ
เออมันสุกง่ายอันนี้มันสุกยากอะ
เฮ้ยมันน่ะ คือหมูปีซ้ำขนาดกะเฮ้กันเลย หาซื้อเอากัน กันเอามันหาคน กัน คือเอาเป็นแบบรถเข็นรถอย่างนี้ แล้ว
กินกับผักคายนะ เอาแม่ป้อนเห็นไหม เงินถึงป้อนแล้วใครแน่ตัว ทำไม กินข้าว
แม่แม่
กินลาบแล้วนะลาบมั้ง
อยากกินน้ำบ่แม่ น้ำเนี่ยมันกินมันว่าบ่อยากกินน้ำ อยากกินน้ำบ่ โต อยากกินน้ำ
เอาลูกเอา
เป็นน่ะ
เอาลูกเอา
เขาเป็นยังว่าอยากกินน้ำกิน อืมว่าไปแล้วก็ถือหัวมาแล้ว
เนี่ยน้ำนะ กินเองน้ำก็ได้
อืม
อืม
มองคือไม่เอาโต้
อืม
เลยว่าก็เลย ว่าเคยจำบ่แม่ เคยจำป่าเลยบ่แม่
บ่
แล้วก็โต้ว่ามันบ่เห็น ก็มันละ ย่างไปย่างไปตุกเขา
อืม อ้าว อ้าว มันเป็นยังวะอ้าว อ้าว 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 <laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องบาย